إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ หนึ่งในความโปรดปรานอันสูงส่งและยิ่งใหญ่ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานคัมภีร์อันยิ่งใหญ่ลงมาให้แก่พวกเขานั่นคืออัลกุรอานุลกะรีมอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวบอกว่าฮุดัลลินนาซิวะบัยยินาติมินัลฮุดาวัลฟุรกานอัลกุรอานคือทางนำสำหรับมนุษยชาติ และเป็นหลักฐานอันชัดเจนในเรื่องที่เกี่ยวกับทางนำในเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งที่จำแนกระหว่างความจริงและกับความเท็จ และอัลกุรอานยังเป็นข้อเตือนใจสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาอัลกุรอานเป็นการตักเตือนสำหรับบรรดาคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และยังเป็นทางนำสำหรับทุกๆสรรพสิ่งและยังเป็นการปรับปรุงให้มนุษย์ได้รับ ในสิ่งที่ดีงามและยังเป็นเกียรติและเป็นชัยชนะสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับและส่วนหนึ่งจากคุณสมบัติพิเศษซึ่งเป็นคุณลักษณะเฉพาะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงทำให้สิ่งนี้มีอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงทำให้คัมภีร์อัลกุรอานนั้นเป็นสิ่งที่ง่ายดาย นั่นแปลว่าอัลลอฮฺได้ทำให้เกิดความง่ายดายขึ้นกับคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้บอกว่าวะละกัดยัสซัรนัลกุรอานะลิซซิกริฟะฮัลมิมมุดดะกิรและแน่นอนเราได้ทำให้เราได้ทำให้อัลกุรอานนั้นเป็นที่ง่ายดายสำหรับการรำลึกแล้วจะมีผู้ใดบ้างที่เขารับเอาคำตักเตือนเหล่านั้นฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับอายะนี้อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในซูเราะห์อัลกอมัรและกล่าวถึงสี่ครั้ง ย้ำถึงความสำคัญของสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกไว้ในอายะนี้ถึงสี่ครั้งด้วยกันนั่นก็คือความสะดวกและความง่ายดายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำให้อัลกุรอานนั้นมีลักษณะเช่นนี้ฉะนั้นความง่ายดายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานนี้ในที่นี้นั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่เพียงแค่อัลกุรอานเพียงอย่างเดียวโดยเหตุนี้คนในยุคสมัยสะลัฟเขาพูดบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งเฉพาะที่มีอยู่เพียงแค่อัลกุรอานซึ่งแตกต่างจากสิ่งที่เคยมีอยู่ในบรรดาคัมภีร์อื่นๆที่ถูกประทานลงมาก่อนหน้าอัลกุรอานในขณะที่คัมภีร์อัลกุรอานได้รับการช่วยเหลือได้รับการให้เกิดความง่ายดายได้รับการช่วยเหลือในการปกป้องให้อยู่ในหัวใจของมนุษย์มนุษย์สามารถที่จะอ่านที่จะจดจำด้วยความสะดวกและความง่ายดายซึ่งแตกต่างจากบรรดาคัมภีร์อื่นๆที่ถูกประทานลงมาก่อนอัลกุรอานที่มีแต่เพียงแค่การอ่านจากคัมภีร์เหล่านั้นเพียงอย่างเดียวฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับคุณลักษณะต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงทำให้พวกเรารู้ว่านี่คือคัมภีร์ที่ง่ายดายนี่คือคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เกิดความง่ายดายแก่บรรดาปวงบ่าวของพระองค์นั้นมีดังต่อไปนี้ ประการแรกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้เกิดความง่ายดายในการอ่านฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับคัมภีร์อัลกุรอานนี้เป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮฺทำให้เรานั้นอ่านอัลกุรอานด้วยความง่ายดายทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืนซึ่งคนที่จะสามารถอ่านได้นั้นจะต้องเป็นคนที่ได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งนี้พวกเราสามารถที่จะสัมผัสได้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเรารับรู้ได้จากเวลาที่เราอ่านอัลกุรอานยิ่งเวลาเราอ่านอัลกุรอานมากยิ่งเท่าใดเราจะยิ่งมีความปรารถนาเรายิ่งอยากที่จะอ่านอัลกุรอานมากยิ่งขึ้นเรายิ่งจะได้รับกับความสุขและความอิ่มเอมมากยิ่งขึ้นฉะนั้นยิ่งอ่านมากยิ่งอ่านอยากอ่านอีกยิ่งอ่านแล้วก็อยากอ่านอีกนี่คือความสุขนี่คือความง่ายดายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้แก่บ่าวของพระองค์เพราะนี่คือความสุขที่แท้จริงนี่คือความสบายใจโดยที่เราอ่านอัลกุรอานโดยไม่มีความเบื่อหน่ายและคนที่เขาได้รับคือคนที่เขามีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่สองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้เกิดความง่ายดายในการท่องจำอัลกุรอานและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเราสามารถที่จะมองเห็นได้ในสังคมในขณะที่พวกเรามองเห็นเด็กเล็กๆสามารถที่จะท่องจำอัลกุรอานในขณะที่พวกเขายังอยู่ในเยาว์วัยพวกเขาสามารถที่จะจดจำอัลกุรอานในขณะที่พวกเขาตัวเล็กๆจำอัลกุรอานทั้งสามสิบยุทธและพวกเราก็สามารถที่จะเห็นคนที่ชราจดจำอัลกุรอานได้คนอายุเจ็ดสิบคนอายุแปดสิบท่องจำอัลกุรอานฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้คือความง่ายดายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้แก่บ่าวของพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เขาไม่ใช่คนอาหรับคนที่เขาไม่ใช่พูดภาษาอาหรับไม่เข้าใจภาษาอาหรับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้คือความมหัศจรรย์คือความเมตตาคือคุณสมบัติพิเศษที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่คัมภีร์อัลกุรอานประการที่สาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้เกิดความง่ายดายในการเข้าใจความหมายของอัลกุรอานเพราะอะไรพี่น้องเพราะอัลกุรอานถูกประทานลงมาเพื่อให้มนุษย์ตรึกตรองใคร่ครวญถึงสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานเพื่อที่เราจะได้เข้าใจความหมายของอัลกุรอานดังที่อัลลอฮฺตะอาลาถามคนในอัลกุรอานบอกว่าอัฟลัมยัดดับบารุลกอลทำไมพวกเขาจึงไม่ใคร่ครวญคัมภีร์ทำไมพวกเขาจึงไม่ใคร่ครวญถ้อยคำต่างๆในอัลกุรอานอัลลอฮฺกล่าวอีกอายะหนึ่งบอกว่าอัฟลายะตะดับบารูนัลกุรอานทำไมพวกเขาจึงไม่ใคร่ครวญไม่พินิจพิจารณา สิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานวะลากานะมินอินดิฆอยริลลาฮิละวะญะดูฟีฮิอิคติลาฟันกะซีรอซึ่งถ้าหากว่าอัลกุรอานนี้เป็นคัมภีร์ที่มาจากผู้อื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพวกเขาจะพบถึงข้อขัดแย้งและข้อแตกต่างกันอย่างมากมายอยู่ในอัลกุรอานแล้วอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้อีกว่ากิตาบุนอันซัลนาฮุอิลัยกะมุบารักุนลิยัดดับบารุอายาติฮิวะลิยะตะซักกะรอุลุลอัลบาบอัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่เราได้ประทานลงมายังเจ้าเป็นความจำเริญเพื่อที่พวกเขาจะได้ใคร่ครวญถึงสัญญาณต่างๆของอัลกุรอานและเพื่อที่บรรดาคนที่มีสติปัญญามีสติปัญญาจะได้ตรึกตรองพินิจพิจารณาและรำลึกถึงสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับอัลลอฮฺตะอาลาทำให้พวกเราเนี่ยคนไม่ใช่อาหรับเข้าใจความหมายของอัลกุรอานด้วยความง่ายดายตราบใดที่เราพยายามที่จะศึกษาตราบใดที่เราพยายามที่จะค้นคว้าหาความรู้สิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานยิ่งเราอ่านอัลกุรอานด้วยความใคร่ครวญมากยิ่งเท่าใดยิ่งจะทำให้อีหม่านของเราความเชื่อมั่นของเราความยำเกรงของเราความดีงามของเราและการยึดมั่นในศาสนาของเรามากยิ่งขึ้นตามการปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานเพราะสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับทางนำและนำพาพวกเราไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงและการได้รับการยกเกียรติทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นั่นก็คือการปฏิบัติตามอัลกุรอานประการที่สี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้เกิดความสะดวกและความง่ายดายในการปฏิบัติตามสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในอัลกุรอานเพราะบทบัญญัติต่างๆในอัลกุรอานถ้าเป็นน้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับเป็นบทบัญญัติที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานลงมาด้วยกับบทบัญญัติที่ง่ายดายไม่เกิดความยากลำบากและความเดือดร้อนแต่อย่างใดอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่าวะมาญะอะละอะลัยกุมฟิดดีนิมินฮะรจและอัลลอฮฺมิได้ทำและอัลลอฮฺมิได้ทรงทำให้ศาสนาของพวกเจ้านั้นเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับพวกเจ้าฉะนั้นบทบัญญัติต่างๆคำสั่งใช้ต่างๆข้อบังคับต่างๆเป็นเรื่องที่สะดวกและเป็นเรื่องที่ง่ายได้มีหนำซ้ำอัลลอฮฺตะอาลายังได้กล่าวไว้อีกว่าฟัตตะกุลลอฮะมัสตะตะตุมในขณะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดการปฏิบัติที่ง่ายได้ให้แก่บ่าวของพระองค์และพระองค์ก็ยังได้กล่าวไว้อีกว่าและพวกเจ้าจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตราบเท่าที่พวกเจ้ามีความสามารถนั่นแปลว่าคนแก่คนชรา คนป่วยคนเดินทางหรืออื่นๆศาสนามีข้อบัญญัติในการปฏิบัติหลักการศาสนาที่ง่ายได้แล้วแต่เมื่อเขาอยู่ในสภาวะที่พวกเขาไม่สามารถที่จะกระทำได้ศาสนาก็มีข้อผ่อนปรนในการผ่อนผันสิ่งต่างๆให้เขากระทำฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับเมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วเนี่ยหน้าที่ที่สำคัญของพวกเราคืออะไรพี่น้องเราจะต้องรู้ถึงความสำคัญที่อัลลอฮ์ได้ประทานลงมาให้แก่พวกเราในอัลกุรอานเราจะต้องรู้ถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ที่พระองค์ได้ทรงประทานลงมาให้แก่พวกเราและสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการที่เราจะได้รับทางนำจะได้รับความดีงามจะได้รับการช่วยเหลือจะได้รับความสะดวกง่ายดายกับการศึกษาอัลกุรอานใครจะได้พี่น้อง คือคนที่อ่านคือคนที่ใคร่ครวญคือคนที่ปฏิบัติตามและยึดมั่นสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานฉะนั้นเมื่อเรารู้ถึงความเมตตาขนาดนี้แล้วสิ่งที่สำคัญคือการที่เราจะต้องหันหน้าเข้าหาอัลกุรอานเพราะจะไม่มีทางนำใดๆจะไม่มีหนทางใดที่จะนำพาพวกเราไปสู่ทางนำจะไม่มีหนทางใดๆที่จะนำพาพวกเราไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นอกจากการปฏิบัติตามอัลกุรอานเท่านั้นและคนที่จะได้รับก็คือคนที่อ่านและพินิจพิจารณาและปฏิบัติตามและยึดมั่นสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าฟะมันิตตะบะอะฮุดายะฟะลายัฎิลลุวะลายัชกอดังนั้นผู้ใดก็ตามที่เขาปฏิบัติตามทางนำของข้าคืออัลกุรอานเขาจะไม่มีวันหลงทางและเขาจะไม่มีวันได้รับกับความทุกข์ยากแต่อย่างใดขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่ศึกษาหาความรู้ความเข้าใจในอัลกุรอานและก็อ่านและก็ใคร่ครวญปฏิบัติตามและยึดมั่นสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานเพื่อที่เราจะได้รับกับความดีงามทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับ และความสะดวกและความง่ายดายที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่บ่าวของพระองค์ในการอ่านอัลกุรอานในการศึกษาหาความรู้ความเข้าใจในอัลกุรอานการปฏิบัติตามการท่องจำและการยึดมั่นสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในอัลกุรอานนั้นไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะได้รับเหมือนกันทั้งหมดแต่คนที่จะได้รับกับความสะดวกและความง่ายดายตรงนี้คือคนที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เมตตาเขาคือคนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เขานั้นหันหน้าเข้าหาอัลกุรอานด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความดีงามด้วยการอ่านด้วยการใคร่ครวญตรึกตรองพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในอัลกุรอานท่องจำปฏิบัติตามและยึดมั่นโดยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะละกอดยัสซัรนัลกุรอานและแน่นอนเราได้ทำให้อัลกุรอานนั้นเป็นเรื่องง่ายลิซิกริสำหรับการรำลึกฟะฮัลมิมมุดดะกิรแล้วมีใครไหมในหมู่พวกเจ้าที่เขาจะเอาอัลกุรอานเป็นข้อตักเตือนปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับตรงนี้ทำให้พวกเรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราอัลลอฮฺตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมากุรอานภาษาอาหรับที่ไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาของพวกเราแต่อัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ความสะดวกให้ความง่ายดายแก่พวกเราในการอ่านในการเข้าใจในการตรึกตรองใคร่ครวญท่องจำและปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานเพราะอัลกุรอานคือคำพูดของอัลลอฮฺอัลกุรอานคือคำพูดของอัลลอฮ์คือถ้อยคำที่ดีที่สุดคือถ้อยคำที่มีความหมายที่ถูกต้องที่สุดคือถ้อยคำที่มีความหมายที่ชัดเจนที่สุดฉะนั้นคนที่เขาหันหน้าเข้าหาอัลกุรอานด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความจริงใจที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ความช่วยเหลือแก่เขาโดยเหตุนี้การหาความรู้ความเข้าใจอัลกุรอานการเรียนรู้อัลกุรอานจึงเป็นวิชาที่ง่ายที่สุดเพราะเมื่อใดก็ตามที่เราตั้งใจที่เรามีความบริสุทธิ์ใจและเรามุ่งมั่นพยายามในการอยากที่จะศึกษาหาความเข้าใจอัลกุรอานอัลลอฮฺตะอาลาจะช่วยเหลือเขาโดยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวบอกว่าฟะฮัลมิมมุดดะกิรโดยเหตุนี้คนในยุคสมัยสลัฟท่านกล่าวบอกว่าอายะนี้มีความหมายบอกว่าฮัลมินตอลิบิอิลมินฟะยุอานุอะลัยฮิดังนั้นเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาทำให้อัลกุรอานนั้นเป็นความง่ายได้แล้วแล้วจะมีใครไหมที่จะแสวงหาวิชาความรู้สิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานเพื่อที่พวกเขาจะได้รับการช่วยเหลือได้รับความสะดวกง่ายดายในการหาความรู้และความเข้าใจส่วนคนที่ละเลยและผินหลังและออกห่างและไม่สนใจต่อคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อคัมภีร์อันทรงเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเขาจะได้รับกับความสะดวกจะได้รับความง่ายดายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตระเตรียมไว้ให้แก่บรรดาคนเหล่านั้นได้อย่างไรแล้วเมื่อเขาไม่ได้รับกับความสะดวกและความง่ายดายเขาจะได้รับกับความดีงามในโลกนี้และโลกหน้าได้อย่างไรและเมื่อเขาไม่ได้รับกับความดีงามในโลกนี้และโลกหน้าเขาจะได้รับการตอบแทนในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไรโดยเหตุนี้คนที่ละเลยหันหลังให้กับอัลกุรอานก็เหมือนกับคนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าวะกาลัรรอซูลุยาร็อบบิอินนะกอมี อินนะกอมิตตะคดูฮาดัลกุรอานมะฮญูรอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าและรอซูลท่านนั้นคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็วิงวอนกล่าวกับอัลลอฮฺบอกว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์แท้ที่จริงกลุ่มชนของข้าพระองค์พวกเขาได้ทอดทิ้งอัลกุรอานเสียแล้วฉะนั้นการทอดทิ้งอัลกุรอานจึงเป็นลักษณะจึงเป็นการกระทำที่น่าตำหนิและเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจและการทอดทิ้งอัลกุรอานนั้นทอดทิ้งด้วยกับการทอดทิ้งการอ่านและทอดทิ้งด้วยกับการละทิ้งการใคร่ครวญพินิจพิจารณาละทิ้งการศึกษาเล่าเรียนสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานและละทิ้งการปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับท่านพี่น้องผู้ที่เป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหลายครับอัลกุรอานถูกประทานลงมายังพวกเราฉะนั้นหน้าที่ของพวกเราคือเราจะต้องศึกษาคือเราจะต้องหาความรู้ความเข้าใจเพื่อที่เราจะได้อ่านอัลกุรอานอย่างถูกต้องเพื่อที่เราจะได้เข้าใจถึงความหมายที่อัลลอฮ์ได้สั่งใช้พวกเราและเพื่อที่เราจะได้จดจำอัลกุรอานได้ความง่ายดายและเพื่อที่พวกเราจะได้ปฏิบัติตามทางนำของอัลลอฮ์และเพื่อที่พวกเราจะได้ไม่หลงทางและไม่ได้รับกับความทนทุกข์ทรมานทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราให้พวกเรารอดพ้นจากสภาพของคนที่ทอดทิ้งอัลกุรอานและขออัลลอฮ์ตะอาลาได้ช่วยเหลือพวกเราให้พวกเราได้รับกับความสะดวกความง่ายดายกับอัลกุรอานทั้งการอ่านทั้งกลางวันและกลางคืนทั้งการใคร่ครวญทั้งการศึกษาทั้งการท่องจำและการปฏิบัติตามและยึดมั่นอยู่ในอัลกุรอานเพราะผู้ใดก็ตามที่อัลลอฮ์ช่วยเหลือให้เขาได้รับความง่ายดายกับอัลกุรอานแล้วคนคนนั้นคือคนที่จะได้รับความดีงามทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์คนคนนั้นคือคนที่จะได้รับทางนำไปสู่ความสำเร็จทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะอดาอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอินลัมตัฆฟิรลานา วะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคาซิรีนร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรเราะตะอะยุนวะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามาร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารعباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.